สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่เลือกซื้อรถผ่านช่องทางที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ถูกตรงปก สวยงามราคาคุ้มค่า คุ้มราคา วันนี้ถูกที่สุดในตลาดไปหาไม่ได้อีกแล้วกับรถยนต์อเนกประสงค์ Kia Grand Carnival ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปสุดดีเซลครับ คันนี้แสนต้นๆนะครับ วิ่งมาแสนต้นๆนะครับ สีขาวสวยใส สเกิร์ตรอบคันชุดบันไดจากโรงงาน รถคันนี้สวยสุดงดงาม ใครสนใจนะครับ ราคาเปิดมาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีอีกแล้วนะครับ ในตลาดออนไลน์เต็นท์ต่างๆ เปิดกันอยู่ล้านต้นๆนะครับ วันนี้จัดไปในราคาสุดพิเศษ คันนี้ย้ำนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ใหม่แท้ๆ สภาพสวยกริบเหมือนออกห้างใหม่ๆเลย นั่งกันจุๆครับ แปดที่นั่ง เก้าที่นั่งครับ สบายๆคันนี้ เบาะภายในนุ่มสบายเบาะหนังแท้ push start มีให้นะครับ navigator มีให้จอมอนิเตอร์มีให้นะครับ ครบคันนะครับ แอร์เย็นรอบคัน คันนี้บอกเลยครับว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องต่อรองอีกแล้วครับ ไม่บวก แวต นะครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ขับกลับบ้านได้เลยครับ คันนี้สวยๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทครับ ย้ำนะครับ คันนี้ลงตลาดออนไลน์ใครดูช่องนี้นะครับ รับรองไปเร็วแน่นอนครับ เพราะทุกคนหากันอยู่ครับเป็นอเนกประสงค์ที่ถูกที่สุดในตลาด ประหยัดเงินประหยัดแล้วประหยัดอีกนะครับ ตอนเป็นป้ายแดงก็ สอง ล้านกว่านะครับ วันนี้ในตลาดขายกันล้านต้นๆล้านเอ็ดล้านสอง แต่ที่นี่ครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ดีเซลด้วยครับ ไม่มีอะไรติอีกแล้วนะครับ ไปเช็คไปดูกันได้ รถจอดอยู่เรียบทางด่วนรามอินทราไกลตัวไม่ทันนะครับ ตัดสินใจจองนะครับ จองผ่านร้านปลอดภัยนะครับ ได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ครับที่นี่นะครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสอง คันนี้ Grand Carnival นะครับ รับรองครับ สวยสดงดงาม ซื้อไปก็คุ้มค่า นั่งสบายๆทั้งครอบครัว จะไปท่องเที่ยวที่ไหนช่วงปีใหม่นี้เอาคันนี้ไปครับ สนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ